พระอบมาให้เรา
ยักษ์ก็ไม่กลัวเหรอเจ้าคะ
ยักษ์ยิ่งอยากเจอใหญ่
คนเข้ามาสารแหน่แช่วับอีกแล้ว
ใครเจ้าคะ
ถ้าจะพาพระชายาเสด็จกลับพระนครมงกุฎคงไม่ทัน
งั้นเราค่อยๆเดินทางกันจนกว่าจะถึงวันที่พระจันทร์เต็มดวงครั้งหน้า
ถึงจะต้องสละชีวิตพ่อก็ยอม
ข้าพเจ้า
แต่เราไม่ยอม
เจ้ามันโง่
คำก็โง่สองคำก็โง่
เก่งนักใช่ไหมอยากอวดกับดาวมากใช่ไหม
วันนี้พวกคนยากไร้คงต้องได้รับดอกพิกุลทองไปทำมาหากินกันคนละหลายดอก
ไม่มีดอกพิกุลร่วงมาสักดอกเลยเพคะ
เจ้าต้องการอะไร
เราทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นยักษ์พิกุล
แน่ใจเหรอเจ้าคะว่าเรียกชื่อถูก
พิกุลทองโรยจาก ปากมารดาแม่ลาแล้วแม่จะลา จำลาจากเจ้าจรไพรวันไหว ไปตามทาง ลูกเอ๋ยรีบห่างไป อย่าใกล้แม่ด้วยเวรซ้ำกรรมแท้